จะดีแค่ไหนถ้าคุณได้รู้ตัวล่วงหน้าว่าจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นบ้าง เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ดูดวง 12 ราศีประจำวันที่ 14 เดือนกุมภาพันธ์ 2566 ท่านที่เกิดราศีมังกร วันนี้คุณจะมีความตั้งใจมุ่งมั่นในการทำงานให้สำเร็จลุล่วงได้ด้วยดี ถึงแม้ว่ามันจะมีความเหน็ดเหนื่อยบ้าง แต่คุณก็สามารถทำได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ แต่ทางด้านเรื่องสุขภาพต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องการปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัว หรือเกี่ยวกับอุบัติเหตุได้ง่าย เรื่องความรักสำหรับท่านที่มีครอบครัวแล้วเป็นช่วงเวลาที่ให้การสนับสนุนซึ่งกันและกันดีค่ะสำหรับท่านที่ยังโสดก็จะได้พบเจอคนที่ถูกใจ และพูดคุยกันถูกคอดี เรื่องการเงินก็มีใช้จ่ายสะพัดดีมากเลยค่ะ คุณจะทำการงานสิ่งใดคุณจะต้องอาศัยลูกน้องบริวารนะคะ ดังนั้นเนี่ยควรจะดีกับลูกน้องบริวารให้มากๆ หรือท่านใดที่คิดอยากจะซื้อรถก็จะได้รถคันใหม่ด้วยค่ะ ดูดวงท่านที่เกิดราศีกุม ราศีกุมช่วงนี้จะใจร้อนหน่อยนะคะ และให้ระมัดระวังคำพูดคำจาด้วย และคุณทำอะไรเนี่ยมักจะใจร้อนเสมอ ด้านความรักท่านที่มีครอบครัวแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ตามใจกันดีสำหรับท่านที่ยังโสดก็จะได้พบเจอคนที่ถูกใจ และได้ของขวัญดีๆจากคนรัก ด้านสุขภาพก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องปากฟันหรือภูมิแพ้ ดูดวงชาวราศีมีน ช่วงนี้คุณจะมีการใช้จ่ายเงินเยอะมากพอสมควร และคุณจะวิตกกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องรายรับรายจ่ายมาก และวันนี้คุณมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางไกล ขอให้ใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังนะคะ ด้านสุขภาพก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเป็นไข้ได้ง่าย ดูดวงชาวราศีเมษ วันนี้คุณต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางด้วยนะคะ และมีรายจ่ายเยอะมากเลย และช่วงนี้ทำอะไรผู้ใหญ่ก็จะยังไม่เห็นความสำคัญนะคะ ด้านการเงินของคุณก็จะมีใช้จ่ายสะพัดดีมากเลยค่ะ ด้านความรักท่านที่มีครอบครัวแล้วก็จะตามใจกันดี ท่านที่ยังโสดได้พบเจอคนที่ถูกใจแต่ว่าต้องดูให้ดีหน่อยนะคะ ด้านสุขภาพก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการพักผ่อนน้อย ปวดหัวเวียนหัวได้ง่าย ดูดวงชาวราศีพฤษภจะเป็นวันที่คุณต้องทุ่มเทเกี่ยวกับเรื่องการงานอย่างหนัก และผลลัพธ์มันก็ออกมาดีตามใจหวังด้วยค่ะ หากคุณต้องติดต่อเจรจาเรื่องสำคัญสำคัญวันนี้ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยค่ะ ท่านใดที่ค้าขายก็จะค้าขายดี ด้านความรักท่านที่มีครอบครัวแล้ว เป็นช่วงเวลาที่ตามอกตามใจซึ่งกันและกันดีสำหรับท่านที่ยังโสดจะได้พบเจอคนที่ถูกใจ ด้านสุขภาพก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการปวดเมื่อยที่เรื้อรัง หรือท่านใดที่มีโรคประจำตัวก็จะหายยาก ดูดวงท่านที่เกิดราศีเมถุน ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องกลนะคะ หรือต้องใช้ของมีคมต้องใช้ด้วยความระมัดระวังด้วยนะ ด้านสุขภาพก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัว หรือต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ หากท่านใดที่เจ็บป่วยอยู่วันนี้ก็จะมีการรักษาให้ดีขึ้น หรือมีการเจาะผ่าได้ ด้านความรักท่านที่มีครอบครัวแล้วเป็นช่วงเวลาที่ตามใจกันดีสำหรับท่านที่ยังโสดเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้พบเจอคนที่ถูกใจ และเป็นคนที่ดี ด้านการงานวันนี้คุณจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่ว่ายังไม่สำลิดผล งานยังไม่สำเร็จตามเป้าหมาย ดูดวงท่านที่เกิดราศีกรกฎ เป็นวันที่คุณจะมีความขยันขันแข็งมากเลย และมีความพยายามมุ่งมั่นที่จะทำการงานให้สำเร็จลุล่วงได้ด้วยดี หลังจากที่มีความท้อแท้มานาน คุณจะสามารถจัดการเรื่องราวต่างๆ ได้ดีสำหรับด้านความรักท่านที่มีครอบครัวแล้วจะอยู่กันเหมือนเพื่อน ท่านใดที่เป็นโสด ช่วงนี้ความรักอาจจะหายไป การขับรถใช้รถใช้ถนนต้องอย่าใจร้อน ดูดวงท่านที่เกิดราศีสิงห์วันนี้คุณจะขยันมากเป็นพิเศษและตั้งอกตั้งใจทำในเรื่องต่างๆ ให้ดี และให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องคำพูดด้วยนะคะ เครื่องมือสื่อสารต่างๆ ของคุณอาจจะติดขัดหรือมันมีปัญหาได้ ด้านความรักท่านใดที่มีครอบครัวแล้วเป็นช่วงเวลาที่ดีมาก สำหรับท่านที่ยังโสดเป็นช่วงเวลาที่ได้พบเจอคนถูกใจ ดูดวงท่านที่เกิดราศีกัน วันนี้คุณจะต้องเหน็ดเหนื่อยหน่อยนะคะ ในเรื่องของการทำงาน โอกาสได้พบปะเพื่อนฝูง ด้านความรักคู่ของคุณอาจจะเจ็บป่วยหรือต้องห่างกันสำหรับท่านที่ยังโสดก็จะได้พบเจอคนที่ถูกใจแต่ว่าต้องดูให้ดีก่อนนะคะ ด้านสุขภาพก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องดวงตาปวดหัวไมเกรนเกี่ยวกับความดัน และเลือดลมต่างๆ การเงินก็มีหมุนเวียนดี มีรายได้เข้ามามากและก็เหนื่อยมาก และมีรายจ่ายเยอะมากด้วยเช่นกัน ดูดวงท่านที่เกิดราศีตุลวันนี้คุณจะสามารถจัดการเรื่องต่างๆ ได้ดี และสิ่งที่คุณแพลนเอาไว้เนี่ยมันจะสำเร็จตามเป้าหมาย และมีรายจ่ายเยอะด้วยเช่นกันค่ะ ด้านสุขภาพก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องมึนหัวปวดศีรษะได้ง่าย หรืออีกกรณีหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะคุณพักผ่อนน้อยเกินไป และคุณอาจจะมีความไม่สบายใจเรื่องลูกน้องบริวารบ้าง ด้านความรักท่านที่มีครอบครัวแล้วเป็นช่วงเวลาที่ดีต่อกันสำหรับท่านที่ยังโสดก็จะเป็นอะไรที่มีเสน่ห์มากเลยค่ะ ดูดวงท่านที่เกิดราศีพฤศจิกจะเป็นวันที่คุณมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก และจะเป็นวันที่คุณทุ่มเทกับการงานเพื่ออนาคตที่ดี แต่อย่าใจร้อนจนเกินไปนะคะ ด้านสุขภาพก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัว และคุณมีความตั้งใจที่จะทำการงานให้สำเร็จตามอย่างใจหวัง ท่านใดที่เป็นลูกจ้าง คุณก็จะได้รับโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ ในด้านการเงินคุณก็มีใช้จ่ายกำลังจะมีโชคฟุกๆด้วยค่ะ ด้านความรักท่านที่มีครอบครัวแล้วก็จะเป็นช่วงเวลาที่ตามใจซึ่งกันและกันดีสำหรับท่านที่ยังโสดจะได้พบเจอคนที่ถูกใจใช่เลย ดูดวงชาวราศีธนู เป็นวันที่คุณต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมากเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม ถ้าเป็นการออกกำลังกายระวังจะผิดท่ามันจะทำให้คุณปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวได้ง่าย หรือบางท่านต้องระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วย หรือบางท่านต้องมีเกณฑ์เจ็บเนื้อเจ็บตัวเกี่ยวกับเรื่องการเจาะผ่าท่านใดที่ป่วยอยู่นะคะ ก็จะมีการเจาะผ่าหรือมีการพัฒนาการรักษาให้ดีขึ้น ด้านการเงินคุณก็มีใช้จ่ายสะพัดดีมากค่ะ ท่านใดที่ทำธุรกิจวันนี้อาจจะมีความยุ่งยากหน่อย ยิ่งมีอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ อาจจะเสียหรือชำรุดได้ง่าย ท่านใดที่ทำงานเป็นลูกจ้างวันนี้คุณอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยหน่อยนะคะ ในด้านของความรักก็จะรักกันดี รักกันเหมือนเพื่อน ให้การสนับสนุนกันดีมากสำหรับท่านที่ยังโสดคุณก็จะมีเสน่ห์มากเลย อาจจะพบรักกันในหมู่เพื่อน หรือพบรักระหว่างเดินทางได้ค่ะ